สวัสดีครับวันนี้กับวันเสาร์นะครับวันนี้ต้อนรับ BMW-X1 นะครับของพี่จินนะครับคันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะครับที่เข้ามาทำการติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับสามหน้าหกสิบ สามหลังแปดสิบนะครับแล้วก็ปกป้อง UV สี่ร้อย ยู วัน UA UV ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เรารีวิวกันในห้องนะครับเพราะข้างนอกนั้นฝนตกนะครับเราก็อยากดูว่าการรีวิวในห้องนะครับที่มีแสงน้อยกระจกจะใส แล้วก็จะมองเห็นได้ชัดไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูการรีวิวนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถ BMW-X วัน คันสวยป้ายแดงคันใหม่ของพี่จินนะครับได้เข้ามาใช้บริการเป็นคันที่สองแล้วนะครับสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ เอส ซี อาร์ สองสิบ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง UV สี่ร้อย ยู วัน UA UV ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบล็อกแสง UV จากแสงอินฟราเรดนะครับได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดความร้อน จากแสงแดดได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแสงสะท้อน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แสงส่องผ่าน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับส่วนสามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส ซี อาร์ ศูนย์ห้า นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บล็อกรังสี UV ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องรังสีอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดความร้อนจากแสงแดดได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแสงสะท้อน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแสงส่องผ่าน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์ของท่านนะครับแอร์ไม่ตัดบ่อยประหยัดน้ำมันนะครับบานในนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามบานหน้า หกสิบ สามบานหลัง แปดสิบ นะครับนี่นะฮะวันนี้เรารีวิวกันในห้องนะครับเพราะว่าด้านนอกฝนตกนะครับเราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดูการรีวิวฟิล์มในห้องนะครับที่มีแสงน้อยนะครับก็ยังให้ความสว่างสบายตามากๆนะเมื่ออยู่ในรถนะครับนี่นะฮะสามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นฟิล์ม ที่ดีที่สุดเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับเป็น super nano ceramic นะครับไม่ใช่นาโนเซรามิกแล้วก็ไม่ใช่ อ่าเซรามิกนะครับที่เขาเรียกกันทั่วไปนี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic ซึ่งปกป้อง UV ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับมาสอบถามข้อมูลฟิล์มกันได้นะครับเรามีช่างที่ชำนาญงานนะครับแล้วเรากลับมา พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีประโยชน์นะครับฝากกดใจเม้นแชร์นะครับหรือเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับดูใหม่แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ